ตอนที่ 365 หวังฉางชิง ฮานลี่มองไปยังปลาขนาดมหึมายาวหลายจ้างอ แล้วบินไปยังเหนือน่านฟ้าของเรือ ทะเลหลังจากที่วนรอบๆอยู่สองรอบก็มองไปยังบนพื้นเรือ เห็นได้ชัดว่าคนที่อยู่บนเรือพบการมาของฮานลี่แล้ว เห็นเพียงพวกเขาเอะอะ โวยวายและมีกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ทะลักออกมาจากห้องผู้โดยสารของเรือ มีประมาณ 200-300 กว่าคนชั่วขณะนั้นจึงมาออกันเต็มหัวเรือ คนกลุ่มนี้มองเห็นฮานลี่หยุดค้างอยู่กลางอากาศ ใบหน้าพลันเผยสีหน้าเคารพนบ นอกออกมาแล้วทยอยกันคารวะฮานลี่ ฮานลี่ตกตะลึงอย่างสุดๆชายวัยกลางคนที่สวมชุดหรูหราที่สุดคนหนึ่งเดินมา ออกจากกลุ่มคนแล้วเอ่ยอะไรสักอย่างด้วยสีตึงเครียด หลังจากนั้นประสานมือกัน คอยรับใช้ดูเหมือนว่าจะรอให้ฮานลี่ออกคำสั่ง ฮานลี่ลูบจมูกของตนเองไปมาหัวเราะอย่างขมขื่นเพราะว่าคำพูดของอีกฝ่าย เขาฟังไม่ออกเลยสักคำหากมีอุปสรรคทางด้านภาษาจะเจรจากันได้อย่างไร นี่จึงทำให้เขารู้สึกปวดหัว ครานี้เป็นเพราะเห็นฮานลี่ไม่ได้เปิดปากในทันที ชายวัยกลางคนคนนั้นจึงมีสีหน้าลน ลานเล็กน้อยพลางเอ่ยอะไรออกมาอย่างร้อนรนสองประโยค ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจความหมายแต่ฮานลี่ก็ดูออกดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะกำลังอธิบายอะไรสักอย่างอยู่ ฮานลี่ขมวดคิ้วหลังจากที่ครุ่นคิดเล็กน้อยทันใดนั้นก็ใช้ภาษาเทียนหนาน ธรรมดาธรรมดาเอ่ยว่า พวกเจ้ามีใครฟังภาษาข้าออกหรือไม่เท่าหากมีแล้วก็ออกมาอธิบายให้ข้าฟัง หน่อย เมื่อเอ่ยประโยคนี้ออกไปฮานลี่ก็กวาดสายตาไปที่กลุ่มคนที่อยู่ด้านไล่อางอชายวัยกลางคนมีสีหน้างงงวยเห็นได้ชัดว่าไม่รู้ว่าฮานลี่กำลังพูดอะไร ส่วนคน อื่นๆต่างก็มีท่าทางมีน้ำอยู่เต็มหัว ไม่ได้ต่างอะไรจากเขาเท่าไหร่นัก ฮานลี่ถอนหายใจออกมาอย่างจนปัญญา แล้วเปลี่ยนไปใช้ภาษาโบราณที่ตนเอง รู้จักแยกกันพูดทีละครั้ง ภาษาโบราณพวกนี้เป็นนอคำไร้ที่เขาฝึกฝนจนติดปากมาในตอนแรก จนทำให้พูดได้ เมื่อเขาพูดไปในที่สุดชายชราผมสีเทาคนหนึ่งในกลุ่มคนก็มีใบหน้าเปลี่ยนแปลง เมื่อเห็นฉากนั้นฮานลี่พลันรู้สึกดีอกดีใจเป็นอย่างมาก ชั่วขณะนั้นจึงชี้ไปที่ชาย ชรา ท่านผู้เฒ่าฟังข้าพูดออกใช่หรือไม่ ฮานลี่ใช้ภาษาโบราณเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆถึง อย่างไรภาษาที่ไม่ได้ใช้บ่อยๆเขาเองก็ไม่คุ้นชินเป็นอย่างมาก ชายชราได้ยินฮานลี่เอ่ยเช่นนี้พลันลังเลเล็กน้อยแล้วมายืนอยู่ข้างกายของชาย วัยกลางคนใช้ภาษาโบราณตอบกลับมาด้วยความเคารพนบนอบว่า ผู้เฒ่าหวังฉางชิงตอนวัยหนุ่มเคยเรียนภาษาเซียนชนิดนี้ ไม่ทราบว่าท่านเซียนมีคำรับสั่งอะไรหรือฮานลี่เห็นชายชราฟังภาษาโบราณออกจริงใบหน้าพลันเผยรอยยิ้มน้อยๆออกมาทันใดนั้นร่างกายพลันแอวบหายไปแล้วมายืนอยู่เบื้องหน้าชายชราทำให้ ชายชราและชายวัยกลางคนตกใจจนสะดุ้งหยงในเวลาเดียวกัน เจ้าก็น่าจะดูออกแล้วว่าข้าพูดภาษาพื้นเมืองไม่เป็น เจ้าพูดกับพวกเขาสัก หน่อยว่าข้าแค่ผ่านทางมาสอบถามเรื่องราวเล็กน้อยๆเท่านั้นไม่ต้องลนลานเช่นนี้ ฮานลี่เอ่ยอย่างอ่อนโยน เมื่อครู่เขาใช้จิตสัมผัสกวาดไปทั่วทั้งเรือมหึมา บนเรือนี้ล้วนมีแต่คนธรรมดาไม่มี ผู้บำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่เขาถึงได้ลงมาอย่างวางใจเช่นนเมื่อเอ่ยจบ ฮานลี่ก็ไม่ได้สนใจว่าชายชราจะเอ่ยอธิบายพึมพำกับชายวัยกลางคน ว่าอะไรและโบกมือเรียกเรือเทวลมที่อยู่บนฟ้า ยุทธภัณฑ์สีขาวบริสุทธิ์จึงค่อยๆร่อนลงบนหัวเรือพร้อมกับจิตติดตาม ต่อจากนั้นจิตติดตามจึงเดินออกมาตามคำสั่งของฮานลี่และเรือลำเล็กพลัน เปลี่ยนเป็นลำแสงสีขาวสายหนึ่งพุ่งเข้ามาในมือของฮานลี่แล้วถูกเก็บลงไปในย่าม เก็บของ หลังจากเสร็จเรื่องราวแล้วฮานลี่จึงเหลือบมองไปเล็กน้อย พบว่าคนธรรมดาที่อยู่บนเรือพวกนี้ถึงแม้ว่าสีหน้าจะยังคงรักษาความเคารพนับถือเอาไว้แต่กลับไม่มีผู้ใดเผยสีหน้าตกตะลึงออกมา นี่หมายความว่าพวกเขาน่าจะ เคยพบผู้บำเพ็ญเพียรมาบ่อยๆมิเช่นนั้นคงไม่มีท่าทางปกติเช่นนี้ เช่นนั้นหากคนที่อยู่บนเรือไม่ใช่คนที่มีตระกูลธรรมดาธรรมดาก็น่าจะเป็นเพราะที่นี่มีผู้ บำเพ็ญเพียรจำนวนมากและไม่ได้มีข้อห้ามว่าให้คนธรรมดาพบเห็น ฮานลี่คิดอย่าง เหม่อลอย ครานี้ชายชราคนนั้นก็ได้ส่งต่อคำพูดของฮานลี่ไปสู่ชายวัยกลางคนแล้ว ทำให้ ชายวัยกลางคนตกตะลึงแต่ต่อจากนั้นพลันเผยสีหน้าทั้งแปลกใจทั้งดีใจออกมา ปาก ก็เอ่ยอะไรกับฮานลี่ยกใหญ่ด้วยสีหน้าตื้นเต้นดีใจ ฮานลี่เห็นอีกฝ่ายมีสีหน้าเช่นนี้ ในใจจึงตกตะลึงอดไม่ได้ที่จะหันหน้าไปหาชายชรา แน่นอนว่าชายชราเข้าใจความหมายของฮานลี่ จึงรีบเข้ามาอธิบายกับฮานลี่ว่า ใต้เท้าอาจารย์เซียนท่านกู้ผู้นี้เป็นเจ้าของเรือลำนี้ เขาคิดว่าจะเชิญท่านเซียนไป พักที่เกาะดาวไถของเขาเขายอมจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ท่านเซียน เกาะดาวไถ ฮานลี่ลูบคางของตัวเองท่าทางไม่ได้แสดงการตอบรับหรือปฏิเสธเมื่อเห็นฮานลี่มีสีหน้าอย่างไรก็ได้เช่นนี้ ดวงตาคู่นั้นของชายวัยกลางคนจึงยิ่ง ร้อนแรงขึ้นปากก็เอ่ยพ่นประโยคออกมาอย่างต่อเนื่อง ดูจากท่าทางที่เขาเอ่ยออกมา ด้วยรอยยิ้มนั้นฮานลี่ไม่ต้องให้ชายชราแปลก็เข้าใจว่ากว่าครึ่งเขาคนจะพูดอะไรให้ ตนเองไปที่เกาะดาวไถนั่นอย่างแน่นอน ดังนั้นไม่รอให้ชายชราแปลให้ตนเองฮานลี่พลันโบกมืออย่างไม่เกรงใจแล้วเอ่ยว่า เจ้าบอกเจ้าของเรือลำนี้ก่อนนะว่าข้าเพิ่งมาที่นี่จึงไม่ค่อยเข้าใจสถานการณ์ของที่นี่ นักเลยไม่อาจตอบรับอะไรได้รอจนข้าเข้าใจเรื่องราวที่นี่สักหน่อย ค่อยตัดสินใจว่า จะไปเกาะดาวไถนั่นหรือไม่และตอนนี้ข้าไม่เข้าใจภาษาของพวกเจ้าข้าหวังว่าเขาจะ ให้ข้าติดไปกับเรือสัก2-3 วันให้ท่านผู้เฒ่าสอนภาษาพื้นเมืองและประเพณี พื้นเมืองแก่ข้าสักหน่อยชายชราได้ยินเช่นนั้นก็ไม่กล้าดูแคลนพลางรีบหันไปอธิบายกับชายวัยกลางคน หลังจากที่ชายวัยกลางคนได้ยินใบหน้าพลันเผยสีหน้าผิดหวังออกมาเล็กน้อย แต่ก็ยังคงทำความเคารพฮานลี่ด้วยท่าทางนอบน้อมหลังจากนั้นก็ตะโกนกับคนที่อยู่ ด้านหลังชั่วขณะนั้นทุกคนต่างกลับไปในห้องผู้โดยสารและเมื่อเขาเองก็เอ่ยกับชาย ชราเสร็จก็ถอยออกไปเช่นกันเช่นนั้นส่วนหัวเรือจึงเหลือเพียงชายชราแอและฮานลี่สองคน ชายชราเห็นเช่นนั้นจึงยิ้มแล้วเอ่ยกับฮานลี่ว่า ใต้เท้าอาจารย์เซียนเจ้าของเรือกู้รับข้อเสนอของท่านแล้วและยิ่งไปกว่านั้นยัง เปิดห้องห้องหนึ่งให้ท่านเซียนและข้าไปด้วยกัน ฮานลี่ได้ฟังก็พยักหน้าน้อยๆเป็นการแสดงออกว่าเห็นด้วย ดังนั้นชายชราที่ชื่อว่าหวังฉางชิงจึงเดินเข้าไปในห้องโดยสารของเรือโดยมีฮานลี่ และจิตติดตามเดินตามกันมาใหญ่โตจริงๆนี่เป็นความรู้สึกแรกหลังจากที่ฮานลี่เข้ามาในห้องโดยสารด้านในของห้องสารใหญ่โตและสะดวกสบายทุกแห่งล้วนเป็นระเบียงทางเดิน และไม่รู้ว่ามีกี่ห้องกันแน่ระหว่างทางฮานลี่พบกับคนธรรมดา2-3 คนล้วนเผยสีหน้าเคารพยำเกรง และเปิดทางให้ฮานลี่โดยอัตโนมัติหลังจากที่เลี้ยวไปมา2-3 ครั้งตามชายชราแล้วฮานลี่และจิตติดตามก็มาถึง ประตูไม้ที่ค่อนข้างใหญ่บานหนึ่งหวังฉางชิงผลักประตูเข้าไปอย่างไม่ลังเลหลังจากนั้นก็หันมาเชิญฮานลี่ให้เข้าไปก่อน ฮานลี่ก็ไม่ได้เกรงใจกับเขาพลางเดินเข้าไปในห้องพร้อมกับจิตติดตามแล้ว พิจารณารอบๆด้านไม่ต้องพูดเลยห้องนี้ไม่เลวจริงๆไม่เพียงมีอากาศเพียงพอยิ่งไปกว่านั้นยังไม่มีความรู้สึกอึดอัดแต่สิ่งที่ทำให้ฮานลี่ ประหลาดใจที่สุดก็คือคาดไม่ถึงว่ามุมห้องจะมีกระถางต้นไม้และต้นไม้แปลก ประหลาดต้นเล็กๆอยู่ต้นไม้นี้มีลำต้นตั้งตรงขึ้นไปไม่มีกิ่งก้านสาขาเต็มไปด้วยใบไม้สามแฉกขนาดเท่า ฝ่ามือและยิ่งไปกว่านั้นทั้งหมดส่องประกายสีเงินวิบวับคาดไม่ถึงว่าจะเหมือนกับการ สร้างสรรค์เงินบริสุทธิ์ขึ้นมาอย่างไรอย่างนั้นเมื่อเห็นต้นไม้ต้นนี้ฮานลี่พลันเผยสีหน้าประหลาดใจออกมา ดูแล้วก่อนหน้านี้ท่านเซียนจะไม่เคยเห็นต้นมุมเงิน ต้นไม้ต้นนี้ไม่ใช่สิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปนักมันไม่เพียงภายนอกที่งดงามและยิ่งไปกว่านั้นเมื่อนำไปวางไว้ใน สถานที่ที่อึดอัดก็สามารถทำให้อากาศเปลี่ยนเป็นบริสุทธิ์ได้เป็นของล้ำค่าที่หายาก สำหรับคนเดินทะเลแม้แต่เจ้าของเรือของพวกเราที่มีเงินหนาขนาดนี้ยังมีอยู่แค่ 3-4 ต้นเท่านั้น ชายชราเห็นฮานลี่เผยสีหน้าประหลาดใจออกมาก็อธิบายให้ฮานลี่ฟังด้วยความ เคารพนบน้อมฮานลี่ได้ฟังพลันยิ้มบางๆออกมาไม่ได้เอ่ยอะไรหวังฉานชิงช่วยประจบและแจง แทนเจ้าของเรือคนนั้นเหตุใดเขาจะฟังไม่ออก ฮานลี่ให้จิตติดตามไปรักษาการที่ประตูส่วนตัวเองก็นั่งลงบนเก้าอี้ภายในห้อง หวังฉางชิงยืนอยู่เบื้องหน้าของฮานลี่ด้วยความระมัดระวังตัวเป็นอย่างมาก ไม่กล้านั่งลงตามอำเภอใจ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเก้อเขินเช่นนี้ฮานลี่พลันยิ้มออกมาแล้วเอ่ยกับเขาด้วยสีหน้า เบิกบานว่าท่านหวังไม่ต้องเกรงใจขนาดนี้หรอกนั่งลงคุยกันเถิดข้ามีเรื่องอยากจะขอให้ ท่านสอนข้าสักหน่อยหวังฉางชิงได้ยินประโยคนี้เข้าปากก็เอ่ยออกมาติดๆกันว่ามิกล้าด้วยท่าทาง เคารพยำเกรงเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ฮานลี่พลันขมวดคิ้วมุ่นแล้วไม่ได้บังคับอีกฝ่ายอีก ดังนั้นหลังจากที่เขาครุ่นคิดเล็กน้อยก็เอ่ยปากถามตรงๆว่า ข้าเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่เพิ่งจะมาที่นี่ไม่ทราบว่าท่านหวังจะอธิบายภูมิประเทศ บริเวณนี้รวมทั้งประเพณีพื้นบ้านให้แค่อาฟังหน่อยได้หรือไม่แน่นอนว่าเท่าหากเล่าเรื่องผู้ บำเพ็ญเพียรอย่างพวกเราได้มากสักหน่อยก็จะยิ่งดีข้าจะขอบพระคุณท่านหวังอย่าง แน่นอนขณะฮานลี่เอ่ยประโยคพวกนี้สีหน้าก็ราบเรียบเป็นอย่างมาก หลังจากที่หวังฉางครุ่นคิดแล้วก็ค่อยๆเอ่ยออกมาว่าในเมื่อท่านเซียนมาจากที่อื่นเช่นนั้นก็ควรจะรู้ว่าที่นี่คือน่านน้ำมหาสมุทรดาว คลั่งและที่นี่คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ของมหาสมุทรดาวคลั่งบริเวณนี้มีเกาะดาวหาง เกาะดาวไถเกาะดาวหม่อนสามเกาะใหญ่แน่นอนว่ายังมีเกาะเล็กๆอีกหลายสิบ เกาะล้วนเป็นที่พักของอาจารย์ซีโยนและคนธรรมดา ที่จริงแล้วคนของพวกเราและคนจากน่านน้ำอื่นก็มีประเพณีที่เหมือนกันทุกๆเกาะล้วนมีอาจารย์เซียนที่มีพลังยุทธสูงที่สุดเป็นผู้นำเกาะรับหน้าที่ดูแลปกป้องเกาะ เท่าหากเซียนท่านอื่นๆยอมพักและรับหน้าที่อยู่บนเกาะทุกๆปีก็จะได้รับศิลา วิญญาณเอาไปฝึกบำเพ็ญเพียรจากผู้นำเกาะแต่ต้องฟังคำสั่งของผู้นำเกาะตั้งแต่นั้น แน่นอนว่าเท่าหากอยากอาศัยอยู่บนเกาะแต่ไม่ยอมรับภารกิจไม่เพียงจะไม่ได้รับศิลา วิญญาณและยังต้องชำระศิลาวิญญาณกับผู้นำเกาะทุกปีเช่นนั้นก็ไม่อาจอาศัยอยู่บน เกาะได้เมื่อเอ่ยมาถึงตรงนี้หวังฉางชิงพลันหยุดชะงักเผยสีหน้าอิจฉาออกมาหลายส่วน ดูเหมือนนะว่าจะใฝ่หาการเป็นผู้บำเพ็ญเพียรอย่างมากตอนที่366ธุรกิจของเจ้าของเรือกู้ หวังฉางชิงพูดต่ออีกว่า คนธรรมดาที่อาศัยอยู่บนเกาะและคนแก่เฒ่าอย่างข้าน้อย บ้างก็ต้องใช้แรงงาน บ้างก็จ่ายศิลาวิญญาณมิเช่นนั้นก็ไม่อนุญาตให้อาศัยอยู่บนเกาะได้ เพราะว่าเกาะ พวกนี้ล้วนถูกเหล่าอาจารย์เซียนลงอาคมเอาไว้ ไม่ต้องกลัวสัตว์อสูรแอและลมธรรมชาติ มาโจมตีทำให้พวกเราคนธรรมดาสามารถอาศัยอยู่ได้อย่างวางใจ และยิ่งไปกว่านั้น เหล่าอาจารย์เซียนก็มีฝีมือยอดเยี่ยม เวลาที่คนธรรมดาอย่างพวกเราออกเดินเรือไป ในทะเลส่วนใหญ่แล้วต่างก็จะพยายามจ้างมาสักคนสองคนเพื่อนร่วมเดินทางไป พร้อมกันเช่นนั้นหากพบอสูรในทะเลเข้าก็ทำให้มีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดแน่นอน เซียนที่รับงานพวกนี้ล้วนเป็นผู้ที่มีฐานะค่อนข้างอิสระ ลมธรรมชาติ ฮานลี่ได้ยินคำนี้พลันเผยสีหน้าสงสัยออกมา อสูรสัตว์มานั้นเขารู้จัก แต่ลมธรรมชาติคืออะไรเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน จริงๆ ที่อยู่อาศัยก่อนหน้านี้ของท่านอาจารย์เซียนไม่มีการโจมตีจากลมธรรมชาติ หรือชายชราเผยสีหน้าประหลาดใจออกมา สถานที่ที่ข้าฝึกฝนมาก่อนหน้านี้ไม่เคยพบลมธรรมชาติมาก่อนจริงๆ ลมธรรมชาติคืออะไรกันแน่เอามาเปรียบเทียบกับสัตว์อสูรได้เชียวหรือ ฮานลี่เอ่ยอย่างสงบท่าทางเหมือนไม่สนใจเลยสักนิด เมื่อได้ยินฮานลี่เอ่ยเช่นนี้ถึงแม้ว่าหวังฉางชิงจะรู้สึกสงสัยอยู่ในใจ แต่ก็อธิบาย อย่างซื่อตรงว่า ลมธรรมชาติสัตว์อสูรปีศาจเมคาเรียกได้ว่าเป็นสามภัยพิบัติใหญ่ของ มหาสมุทรดาวคลั่งของพวกเราสัตว์อสูรไม่ต้องเอ่ยถึงแล้วท่านอาจารย์เซียนน่าจะรู้ เรื่องนี้มากกว่าข้าน้อยสัตว์อสูรในทะเลส่วนใหญ่จะมีร่างกายที่ใหญ่โตเป็นอย่างมาก แล้วยังเชี่ยวชาญใน เคล็ดวิชาปีศาจธาตุน้ำคนธรรมดาอย่างพวกเราไม่มีทางต่อกรกับพวกมันได้อย่าง แน่นอนมีเพียงเหล่าอาจารย์เซียนที่จะสามารถสังหารพวกมันได้ แอร์และลมธรรมชาตินั้นจะก่อตัวขึ้นปีละ2 ครั้ง ที่มหาสมุทรดาวคลั่ง1 ครั้ง และพัดมาจากที่อื่นอีก1 ครั้งในเวลาเดิมของทุกปี ทุกที่ที่มันพัดผ่านแม้เป็นทะเลก็ จะมีคลื่นสูงเทียมฟ้าบ้านเรือนพังทลายผู้คนล้มตายเท่าหากอาศัยอยู่บนเกาะที่มีการ ป้องกันจากเคล็ดวิชาของอาจารย์เซียน คนธรรมดาอย่างพวกเราก็จะโชคดีมากกว่า โชคร้ายอย่างแน่นอนและยิ่งไปกว่านั้นได้ยินว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเหล่าอาจารย์เซียนที่ ถูกพัดเข้าไปในลมธรรมชาติก็ยากที่จะออกมาแม้กระทั่งอาจจะถึงแก่ชีวิต หวังฉางชิงเอ่ยมาถึงตรงนี้ใบหน้าพลันเผยสีหน้าหวาดกลัวออกมาหลายส่วน แล้วปีศาจเมคาล่ะคือภัยพิบัติอะไร ฮานลี่เอ่ยถามต่อด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก ภัยพิบัติใหญ่3ชนิดนี้ควรเข้าใจเอาไว้ให้ชัดเจนจะดีกว่า เท่าหากพบเข้าจะได้ เตรียมการป้องกันได้ทันแต่เมื่อได้ยินฮันลี่ถามเช่นนี้ในที่สุดชายชราก็มั่นใจว่าเซียนตรงหน้าไม่รู้เรื่อง เกี่ยวกับทะเลเลยสักนิดเดียวแม้แต่ภัยพิบัติใหญ่ที่ลึกลับที่สุดใน3ชนิดอย่างปีศาจ เมคาก็ไม่รู้จริงว่าท่านอาจารย์เซียนคนนี้ไปฝึกบำเพ็ญอยู่ที่แห่งใด หรือว่ามาจากแผ่นดินแต่น่านน้ำบริเวณใกล้ๆมหาสมุทรดาวคลั่งมีแผ่นดินใหญ่ที่ไหนกัน เมื่อกดความอยากรู้อยากเห็นลงไปแล้วหวังฉางชิงก็อธิบายให้ฮันลี่ฟังต่ออย่างมิ กล้าดูแคลนปีศาจเมคาคือหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดและลึกลับที่สุดในบรรดาสามภัยพิบัติใหญ่ ของมหาสมุทรดาวคลั่งได้ยินว่าเป็นเมฆสีดำที่พัดไปมาอยู่กลางทะเลไม่เพียงคน ธรรมดาที่พบมันแล้วว่าจะต้องจบชีวิตลงอย่างไม่ต้องสงสัยแม้แต่เหล่าอาจารย์เซียน พบมันเข้าก็หลบไม่ทันเช่นกันเพราะว่าจะถูกเมฆครอบคลุมเอาไว้และไม่มีทางได้ ออกมาอีกเหล่าอาจารย์เซียนก็ไม่มีข้อยกเว้นทว่าถึงแม้ว่าเมฆนี้จะร้ายกาจแต่มากสุดก็ปรากฏขึ้นในบางแห่งเท่านั้นและไม่ เคยเข้าใกล้เกาะมากนักขอแค่หลบทันก็สามารถรักษาชีวิตเอาไว้ได้ดังนั้นถึงแม้ว่า จะน่ากลัวแต่กลับเป็นสิ่งที่สังหารคนไปน้อยที่สุดในบรรดาภัยพิบัติ3ชนิดนี้ชาย ชราเอ่ยไปพลางเผยสีหน้าปีติยินดีออกมาฮันลี่ฟังจนถึงตรงนี้ในใจกลับครุ่นคิดนี่มันที่บ้าอะไรกันหากเป็นเช่นนั้นแผนการที่เราจะหาเกาะเล็กๆที่มีพลัง วิญญาณเพื่อฝึกบำเพ็ญเพียรแบบอิสระก็ล้มเหลวน่ะสิมิเช่นนั้นหากลมธรรมชาติและ ปีศาจเมคาพวกนั้นมาพบกับเราเข้าก็เป็นการตายอย่างไม่ยุติธรรมไม่ใช่หรือ ฮันลี่กลัดกลุ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าผู้ที่ฟังตนเองอยู่อย่างฮันลี่มีสีหน้าไม่พอใจชายชราพลันรู้สึกอกสั่น ขวัญแขวนหรือว่าเขาพูดอะไรที่เป็นการล่วงเกินท่านอาจารย์เซียนผู้ยิ่งใหญ่เข้าให้แล้ว ตอนที่ชายชรากำลังพึมพำกับตัวเองอยู่นั้นฮันลี่ที่ครุ่นคิดอยู่เล็กน้อยพลันเอ่ย ถามต่อว่าเจ้าของเรือกู้เมื่อครู่เหตุใดถึงคิดจะเชิญข้าไปพักที่เกาะดาวไถ และตอนนี้เรือลำนี้กำลังมุ่งไปยังเกาะนั้นสินะฮันลี่จ้องเขมองอไปยังใบหน้าของชายชราใบหน้าดูไม่ออกว่ากำลังดีใจหรือกำลัง โกรธเมื่อเห็นการแสดงออกเช่นนี้ของฮันลี่ชายชราพลันใจเต้นตึกตักอดไม่ได้ที่จะ เผยสีหน้าลังเลออกมาเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ฮันลี่ไหนเลยจะไม่รู้ว่าเขาเกิดความสงสัยจึงผ่อน คลายสีหน้าลงแล้วเอ่ยอีกครั้งว่าท่านหวังวางใจเถิดที่ข้าถามเช่นนี้เพียงแค่อยากรู้สาเหตุให้ชัดเจนเท่านั้นถึง อย่างไรเสียข้าก็ไม่อาจตอบรับคำขอของเจ้าของเรือกู้โดยที่ไม่รู้อะไรเลยใช่หรือไม่ ถ้าหากต้องการให้ข้าน้อยช่วยเหลืออะไรจริงๆแล้วก็ข้าก็จะไปที่เกาะดาวไถสักครั้ง หวังฉางชิงได้ยินฮานลี่เอ่ยเช่นนี้ก็รู้ว่าไม่พูดไม่ได้แล้วมิเช่นนั้นก็จะเป็นการ ล่วงเกินท่านอาจารย์เซียนเป็นอย่างมากแต่ละก็จะไม่ได้รับผลดีกับตัวเองเป็นแน่ ดังนั้นเขาจึงกระแอมไออย่างแห้งๆ 2-3 ครั้งแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มแป้น ท่านอาจารย์เซียนโปรดอย่าเข้าใจตาเท่าผิดไปที่จริงแล้วเรื่องนี้ไม่ได้มีเรื่อง อะไรที่ควรปิดบังแต่แค่เป็นสิ่งที่เหล่าอาจารย์เซียนไม่เคยถามถึงเท่านั้น เมื่อได้ยินประโยคเลี่ยงๆเช่นนี้ฮานลี่พลันแอบกลอกตาค้อนปะหลับปะเหลือก อยู่ในใจแต่ชายชรากลับเอ่ยถึงสาเหตุของเรื่องนี้อย่างรู้จักวางตัวทันที ที่แท้เรือนี้เป็นเรือที่เพิ่งทำธุรกิจเสร็จและกำลังจะกลับไปที่เกาะดาวไถ เจ้าของเรือกู้คนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาที่เกิดและเติบโตบนเกาะนี้เป็นผู้ที่เกิดที่เกาะ รองแต่หลังจากที่เขาทำธุรกิจจนร่ำรวยแล้วจึงย้ายมาอาศัยที่เกาะดาวไถ เป็นเพราะธุรกิจที่ทำกำไรได้จริงๆคือการทำธุรกิจค้าขายทางไกลกับเกาะใหญ่ อื่นๆและการค้าขายเช่นนี้ก็มีเพียงคนธรรมดาในเกาะดาวไถที่สามารถทำได้เท่านั้น ฐานะคนธรรมดาที่เกิดบนเกาะและฐานะคนธรรมดาที่เกิดที่เกาะรองนั้นไม่เหมือนกัน และเจ้าของเรือกู้แต่เดิมที่ทำธุรกิจซื้อของมาขายต่อในเกาะรองเมื่อย้ายมาบน เกาะนี้แล้วก็คิดจะทำให้ธุรกิจพัฒนาขึ้นอีกขั้น แต่หลังจากที่ครอบครัวย้ายเข้ามาในเกาะหลักเจ้าของกู้ถึงได้พบสิ่งที่ทำให้ตกใจ ว่าที่แท้การทำธุรกิจระยะไกลบนเกาะหลักนั้นไม่ใช่เรื่องที่เข้าออกได้ง่ายๆและถูก เซียนบนเกาะกำหนดเอาไว้จะมีตระกูลเพียง10ตระกูลซึ่งสามารถทำธุรกิจที่รวย อย่างฉับพลันเช่นนี้บนเกาะใดแต่10ตระกูลนี้ก็เปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนและจะจัดการแข่งขันขึ้นทุกๆ3ปี ตระกูลที่คิดจะเข้าร่วมธุรกิจนี้จะต้องเชิญเซียนคนหนึ่งมาเข้าร่วมการท้า ประลองวิชาเซียนมีเพียงเซียนที่ท้าประลองชนะผู้ที่ได้รับคุณสมบัติในครั้งที่แล้วถึง จะได้รับอนุญาตให้ทำการค้าระหว่างเกาะเจ้าของกู้ได้ยินข่าวนี้ชั่วขณะนั้นพลันตื่นตระหนกเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาต่างทำธุรกิจระยะทางสั้นๆไม่เคยพบกับสัตว์อสูรและไม่ เคยจ้างผู้บำเพ็ญเพียรมาก่อนดังนั้นผู้บำเพ็ญเพียรที่รู้จักจึงมีจำนวนน้อยจนน่าอนาถ ใจแต่เดิมเขาวางแผนว่าจะรอจนธุรกิจมาอยู่ในกำมือแล้วจึงค่อยจ้างเซียนท่านหนึ่ง ด้วยค่าตอบแทนหนักๆแต่ครานี้มันไม่ทันแล้วเพราะว่าเมื่อเขาได้รับข่าวก็ห่างจากวันแห่งการแข่งขันไม่ไกลนักไหนเลยจะมี เวลาค่อยๆตามมาหากันเล่าต้องเข้าใจว่าถึงแม้เซียนบนเกาะดาวไถจะมีจำนวนมากแต่เซียนนั้นมีนิสัยที่หยิ่ง ทรนงเป็นอย่างมากท่านอาจารย์เซียนที่จะยอมรับจ้างทำงานให้กับคนธรรมดานั้น น้อยจนน่าอนาจใจและยิ่งไปกว่านั้นส่วนใหญ่ล้วนก็เป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ถึงจะลงมือช่วยแต่เซียนส่วนน้อยคนอื่นๆที่สามารถลงมือได้ก็ติดที่รู้จักกับอาจารย์เซียน10คนนี้ อยู่ไม่มากก็น้อยทำให้ไม่อาจลงมือท้าประลองได้ดังนั้นภายในระยะเวลาอันสั้น เจ้าของเรือกู้จึงหาอาจารย์เซียนที่ยินยอมจะลงมือบนเกาะดาวไถไม่ได้ ภายใต้ความจนปัญญานั้นเขาจึงถือโอกาสที่ไปส่งขอและกลับไปยังเกาะบ้าน เกิดเชิญเซียนที่มีความสัมพันธ์เป็นญาติกันห่างๆมาช่วยลงมือแต่คิดไม่ถึงเลยว่า เซียนท่านนี้เพิ่งจะออกเดินทางท่องเที่ยวในครานี้เจ้าของเรือกู้ตะลึงตาค้างของจริง และตอนนั้นเองฮานลี่ซึ่งเป็นเซียนจากภายนอกเข้ามาบนเรือของเขาจะไม่ทำให้ เจ้าของเรือกู้ที่ตามมาหาเซียนไปทั่วทุกสารทิศดีใจเป็นอย่างมากได้อย่างไร ถึงแม้จะไม่รู้ว่าฮานลี่มีพลังยุทธเช่นไรแต่ก็ดีกว่ายอมเสียโอกาสทั้งหมดไปโดย เปล่าประโยชน์แล้วรออีก3 ปีดังนั้นเขาถึงได้คิดจะดึงฮานลี่เอาไว้โดยจะให้ฮานลี่ลงมือต่อสู้แทนเขา ฮานลี่ได้ยินประโยคนี้จบก็หมดคำพูดอย่างสุดๆตอนแรกเขาได้ยินว่าเซียนสามารถถูกคนธรรมดาจ้างให้ออกทะเลได้ก็รู้สึกว่าไม่ อยากจะเชื่อแล้วและครานี้เพื่อคุณสมบัติในการทำธุรกิจระหว่างเกาะอะไรนั่นคาด ไม่ถึงว่าจะต่อสู้กันอย่างไร้เหตุผลนี่ช่างทำให้ฮานลี่รับไม่ได้ในเวลาสั้นๆจริงๆดูแล้วผู้บำเพ็ญเพียรที่นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่สูงส่งแต่สำหรับคนธรรมดา กลับไม่เหมือนการคบค้ากันที่เทียนหนานอย่างนั้นเลยความสัมพันธ์ของทั้งสองกลับ เป็นความสัมพันธ์ที่สับสนและยุ่งเหยิงทว่าการจะให้เขาลงมือต่อสู้เพื่อรับคุณสมบัติในการทำธุรกิจของเจ้าของเรือกู้นั้น หลีกเลี่ยงไปจะดีกว่าเขายังไม่ได้ตกอับถึงเพียงนั้นนะ แต่ในใจเขากลับมีความสงสัยหลังจากนั้นพลันยิ้มน้อยๆออกมาแล้วเอ่ยถาม อย่างชื่นช้าว่าท่านหวังข้าน้อยมีประสบการณ์น้อยเกินไปยังมีคำถามอยากให้ท่านชี้แนะสัก หน่อยท่านอาจารย์เซียนไม่เข้าใจตรงไหนถามมาได้เลยขอรับตาเฒ่าจะพยายาม อธิบายอย่างเต็มที่ชายชรารีบเอ่ยด้วยความเคารพนบนอบข้าน้อยไม่ค่อยเข้าใจ หากเป็นการส่งสินค้าระหว่างเกาะเหตุใดถึงให้คน ธรรมดาอย่างพวกเจ้าไปทำเล่าเหล่าอาจารย์เซียนน่าจะมีย่ามเก็บของอะไรพวกนั้น มิใช่หรืออาศัยการขนส่งทางอากาศก็น่าจะรวดเร็วและปลอดภัยกว่ามิใช่หรือ